สวัสดีค่ะมาดามแองเจิ้ลผู้หญิงศรีวิไลจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ จะมาแบ่งปันนะคะด้วยการเปิดไพ่ทำนายดวงนะคะ ว่าด้วยเรื่องของโชคลาภค่ะ ของคนที่เกิด วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะคะในเดือนตุลาคม 2564 นะคะ ว่าใครจะมีดวงเฮงปังแบบข้ามคืนบ้างนะคะอ่ะวันโชคลาภกำลังจะมาและในวันพรุ่งนี้นะคะอ่ะงั้นเปิดเลยนะคะสำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ค่ะ คนที่เกิดในวันจันทร์นะคะ คุณได้ไพ่ สี่ถ้วยนะคะ คุณ อารมณ์หงุดหงิด คุณอารมณ์ไม่ดีนะคะ แล้วคืนนี้จะฝันเห็นเลขได้ยังไงละจ๊ะอ่ะโอเคนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ confirm นะคะมาดามแองเจิล confirm ว่าคุณให้เอาอารมณ์ที่หงุดหงิดของคุณทิ้งไปนะคะ คืนนี้อาจจะฝันเห็นเลขอะไรเด็ด ๆ ก็ได้นะคะ โชคลาภมาจากทางน้ำนะคะ อาจจะเป็น พญานาคก็ได้ ถ้าใครบูชาพญานาคอยู่นะคะ ไปขอโชคลาภกับพญานาคนะคะ อย่าลืมว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะคะ ขอบคุณนะคะมาดามแองเจิล confirm นะคะว่าคุณยังไม่มีโชคลาภมากมายแต่ลองดูนะคะเพื่อจะมีโชคลาภสัมพันธ์มีบุญสัมพันธ์กับองค์พญานาคองค์ใดองค์หนึ่ง สายพันธุ์ใดสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ตามนั้นนะคะขอให้โชคดีค่ะ คืนนี้หลับฝันหวานนะคะ ขอโชคลาภกับพญานาคนะคะ คุณยังไม่มีโชคลาภทันทีทันใดแต่ถ้าลองบูชาดูเผื่อมีดวงสัมพันธ์ต่อกันคุณอาจจะได้เป็นผู้โชคดีนะคะ ในวันรุ่งพรุ่งนี้ค่ะ มีโชคแบบฉับพลันหรือไม่นะคะ ให้ 50%เท่านั้นนะคะ มาดามให้แค่ 50%ค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวรอลุ้นกันค่ะ